อาณาจักรภูผาเตชะณรงค์ทายาทหมื่นล้าน ยกสวนสัตว์หนึ่งหมื่นล้านให้กับสงกรานต์ดูแล อาณาจักรภูผาเตชะณรงค์ผันตัวขายไอศครีมลุ้นแต่งกับมิ้นท์ชาลิดา แม้จะเป็นทายาทสวนสัตว์หมื่นล้านที่ใหญ่เป็นอันดับต้นของประเทศ แต่ก็ยังคงที่จะเลือกทำธุรกิจของตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งและมุ่งที่จะเติบโตด้วยตัวเองมาโดยตลอดสำหรับไฮโซหนุ่มสุดหล่อหวานใจมิ้นท์ชาลิดา ทำความรู้จักกับทายาทคนสุดท้องของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ ภูผาเตชะณรงค์นอกจากจะบริหารงานเก่งแล้ว หนุ่มคนนี้ยังเป็นคนที่รู้ใจของนางเอกสาวหน้าหวานอย่างมิ้นท์ชาลิดาอีกด้วยสำหรับภูผาเตชะณรงค์เกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นลูกชายคนสุดท้องของไพวงษ์เตชะณรงค์และภัสราเตชะณรงค์เจ้าของธุรกิจโบนันซ่าเขาใหญ่โดยทางหนุ่มภูผานั้นมีพี่น้องถึงสามคนได้แก่สงกรานต์เตชะณรงค์ เมภัยพันนีเตชะณรงค์ แจนพัฒมนเตชะณรงค์ ด้านการศึกษาภูผาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูส์ จากนั้นก็เข้าศึกษาต่อยังคณะมนุษยศาสตร์ สาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยเมื่อสำเร็จการศึกษา หนุ่มภูผาก็ได้เข้ามาช่วยบริหารธุรกิจในครอบครัว โดยดูแลในส่วนของสวนสัตว์เดอะโบนันซ่าเอ็กโซติกซูเขาใหญ่ ซึ่งเป็นสวนสัตว์จัดแสดงสัตว์หายาก สัตว์แปลก พร้อมกันนี้แล้วเขายังจับมือกับหวานใจมิ้นท์ชาลิดา สร้างธุรกิจไอศครีมภายใต้มิเนโตเจเลโต ชูจุดโดดเด่นตรงที่ว่าผลิตจากผลไม้สด แคลอรี่ต่ำใช้นมสดแท้ในการผลิต ซึ่งตอนนี้ธุรกิจไอศกรีมก็อยู่ตัวแล้ว โดยทั้งคู่นั้นก็ยังคงช่วยกันโปรโมทอย่างสม่ำเสมอ ปิดท้ายเรื่องที่ว่าเรื่องราวความรัก ภูผาเตชะณรงค์คบหาดูใจกับนางเอกสาวสวยมิ้นท์ชาลิดา มาเป็นเวลากว่า เก้า ปี โดยที่ทั้งคู่มักจะลงรูปหวานๆให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอ จนหลายๆคนเองก็ลุ้นให้มีข่าวดีกันได้แล้ว เพราะว่าทั้งหล่อทั้งสวยเหมาะสมกันแบบนี้ แถมตอนนี้ธุรกิจที่ทั้งคู่นั้นร่วมกันสร้างก็ดูจะเป็นไปได้สวยและรุ่งเรืองมากๆ เพราะว่าปัจจุบันก็ได้ขยายสาขาออกมาและวางจำหน่ายไปทั่วประเทศแล้ว งานก็รุ่งรักก็แฮปปี้แบบนี้เชื่อว่าทั้งคู่คงมีข่าวดีไม่นานนี้แน่ๆเลยแหละค่ะ